เรื่องของสถานการณ์ภัยแล้งกันบ้างนะคะเรียกได้ว่าปีนี้นั้นภัยแล้งมาเร็วแล้วก็ขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆนะคะล่าสุดที่ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็สถานการณ์ยังคงน่าเป็นห่วงนะคะอย่างที่อุบลราชธานีพบว่าลิงป่าในวัดป่าโพธิญาณตำบลช่องเม็กก็ขาดแคลนอาหารมานานเกือบสองเดือนแล้วค่ะส่วนที่จังหวัดขอนแก่นนะคะตอนนี้ประสบภัยแล้งสิบสามอำเภอหลังจากที่ประสบช่วงฝนทิ้งช่วงมานานกว่าเจ็ดเดือนแล้วค่ะโดยสถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นตอนนี้เริ่มน่าเป็นห่วงแล้วนะคะหลังจากที่ฝนทิ้งช่วงมานานระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์แล้วก็อ่างเก็บน้ำอื่นๆนั้นมีระดับต่ำแล้วก็ต่ำลงกว่าทุกปีที่ผ่านมาด้วยส่งผลกระทบต่อการทำการเกษตรในเขตชลประทานอย่างหนักทีเดียวส่วนพื้นที่นอกเขตชลประทานก็ได้รับผลกระทบโดยตรงจากฝนทิ้งช่วงนั่นเองเริ่มขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคกันแล้วนะคะ ทางด้านนายกำธรถาวรสถิตค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นก็บอกว่าได้ขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากเงินงบกลางเพื่อชดเชยความเสียหายด้านการเกษตรนาข้าวความเสียหายจากฝนทิ้งช่วงใน สิบสาม อำเภอรวมความเสียหายนาข้าวกว่า สามแสน ไร่มูลค่าความเสียหายเบื้องต้นเนี่ยก็กว่า สามร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนกว่า ห้าหมื่น ครอบครัวนอกจากนี้นะคะยังจัดตั้งศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งแล้วด้วยค่ะ ส่วนในพื้นที่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีก็พบว่าฝูงลิงป่านะคะในวัดโพธิญาณตำบลช่องเม็กตอนนี้กำลังขาดแคลนอาหารอย่างหนักค่ะทำให้ลิงนั้นต้องออกมาจากป่าเพื่อที่จะมาหาอาหารนะคะโดยการรื้อค้นข้าวของในโรงครัวของวัดแล้วก็ตามบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนด้านพระครูโพธิสารคุณวัฒน์เจ้าอาวาสนะคะก็บอกว่าช่วงหน้าแล้งเดือนธันวาถึงมีนาของทุกปีเนี่ยฝูงลิงเหล่านี้จะประสบปัญหาไม่มีอาหารกินเพียงพอซึ่งที่ผ่านมาก็มีประชาชนมาทำบุญกันบ้างก็จะนำผลไม้มาให้นะคะแต่ว่าก็ยังคงไม่เพียงพอกับลิงที่ตอนนี้มีเกือบห้าร้อยตัวแล้วแล้วก็วัดเองก็ไม่มีงบประมาณที่จะเลี้ยงดูได้อย่างเพียงพอด้วยนะคะ ปิดท้ายกันที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะพันเอกณรงค์กลั่นวารีผู้บังคับการกองกำลังรักษาความสงบจังหวัดศรีสะเกษนะคะเป็นประธานมอบผ้าห่มช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาวตามโครงการกองทัพบกช่วยผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่ตำบลดู่อำเภอปรางกู่ในส่วนของกองทัพบกจังหวัดศรีสะเกษค่ะ